ขี้เกียจและอยู่กับตัวเองเกินไปจนจะเป็นซึมเศร้ามีอยู่จริงค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะทักทายจากอดีตออแพรปัจจุบันอาสาใกล้จบสัญญาแล้วแล้วก็อนาคตเอาส์คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่มีใครนัดไฮไฮก็จะไม่นัดใครเลยคือจะอยู่แต่ห้องแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วทีเนี้ยโดนเตียงดูดทุกคนเข้าใจไหมแล้วอยู่แต่ห้องใช่ไหมคะแล้วคือถ้าเกิดเป็นคนอื่นอาจจะทำนู่นทำนี่แบบกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่กับไฮไม่ทำค่ะ
ค่ะ เยอรมันร้อนใกล้บ้ามาก
อยู่บนเตียงค่ะเล่นโทรศัพท์
ร้อนมาก ร้อนจะจะตุยแล้วตอนนี้มันร้อนมันแสบมันแล้ว ประเทศไทยดีๆ ประเทศไทยที่สอง <laughs> ช่วยด้วย
ด้วยความที่เป็นคนก็ไม่ได้ energy เยอะขนาดนั้นนะคะทุกคนแล้วพอเราบวกกับความที่ขี้เกียจมากๆเข้าไปอีกอะ energy ก็เลยไม่มีเลย พอรู้ตัวอีกทีใช่ไหมคะ คือไม่อยากจะทำอะไรแล้วอยากไม่อยากจะทำอะไรเลย ไม่อยากจะสู้ต่อรู้สึกว่าแบบว่างเปล่ารู้สึกแบบซึม แล้วก็รู้สึกแบบเศร้าไม่ไหวแซงพอหลังจากนั้นนะคะไฮก็เริ่มออกจากบ้านแล้วไปหาเพื่อน แล้วพอไปหาเพื่อนไม่อยากจะกลับค่ะรถไฟรอบสุดท้ายค่อยกลับถึงบ้านตีหนึ่งสองวันละติดเนี่ย คืออยู่กับตัวเองอ่ะมันก็ดีนะคะทุกคนแต่ว่าก็อย่าไปอยู่มาก คือถึงอยู่กับตัวเองก็หาอะไรทำบ้างอย่าอย่าไม่ทำอะไรเลยเหมือนไฮอะไรเงี้ยจีน้ำยาป่าตีนไก่ลูกชิ้นปลายั่วๆจ้า
หนม หืม หืม มัดผมไหม
ทุกคนคือหวดน่ารักมากเพื่อนออกมาจากไทยค่ะ ดูดีอันเล็กจิ๊ดนิดไฮก็ต้องทยอยขนของไปใต้แล้วนะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ใช้ก็ออกมาทิ้ง
ก็ทิ้งทั้งนี้ถุงเลยนะ
ยะ
โอ้โห ดูดิ
คือไฮเอาจักรยานไปด้วยนะคะ คือแบบก็เลยอยากได้มีแค่เป้กับจักรยานทิ้งเสื้อผ้าเยอะมาก
ยัดแน่นๆ แล้วพอเอาออก ออกไม่ได้ โอ๊ย
ให้ช่วยไหม
อุ๊ยช่วยหน่อย
จริงอ่ะวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะพี่
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่ามันมันยัดไม่ลงแล้วอ่ะ
โอเค แต่มีแต่ตัวดีๆนะ